สวัสดีครับ ผมนายภาณุ อินพูดรหัสนิสิต หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองห้าหนึ่งเจ็ดรหัสสาขา T สิบสาม วันนี้จะมาทำโจทย์ท้ายบทข้อ ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า แล้วก็ ห้าจุดสิบ ครับ ต่อไปนี้เป็นโจทย์ข้อ ห้าจุดสิบ นะครับ เขาบอกว่าอาคารสองชั้น ตัวตัวอาคารชั้นบนและชั้นล่างคิดเป็นมวลโครงสร้างที่อยู่ระหว่างชั้น ให้คิดเป็นสปริงที่มีค่าคงตัวดังรูป ห้าจุดสิบ นะครับ ก็คือรูปนี้ขอไก่นะครับ เมื่อเกิดแผ่นดินไหว พื้นดินจะเคลื่อนที่ในแนวระดับ x g เท่ากับ xg sin omega t นะครับ ดังรูปขอไข่นะครับ ก็คือรูปนี้ ความจงหาความถี่ธรรมชาติของอาคาร แอมพลิจูดของการสั่นในสภาวะคงตัว และให้เขียนกราฟแอมพลิจูดในสภาวะคงตัวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในวิธีทำนะครับ ครับ มาทำต่อที่ข้อ ห้าจุดสิบ นะครับ อันนี้เป็นวิธีทำนะครับ เริ่มแรกนะครับกำหนด x หนึ่ง มากกว่า x สอง แล้วก็มากกว่า xg นะครับทำสปริง เค หนึ่ง ตัวด้านบนต้านการเคลื่อนที่ <coughs> ของมวล เอ็ม หนึ่ง ด้วยแรง K x หนึ่ง ลบ x สอง ส่วนสปริง เค สอง ต้านการเคลื่อนที่ของ เอ็ม สอง ด้วยแรงเป็น สอง เค นะครับ สอง เค x สอง ลบ xg มาเริ่มกันที่อาคารชั้นบนนะครับ ซิกมา f x เท่ากับ m หนึ่ง x หนึ่ง dot dot นี้เป็นลบ k x หนึ่ง ลบ x สอง เท่ากับ m x หนึ่ง dot dot m x หนึ่ง dot dot บวก k x หนึ่ง ลบ k x สอง เท่ากับศูนย์ อันนี้จะเป็นสมการที่หนึ่ง <coughs> ต่อไปเป็นอาคารชั้นล่าง Take sigma fx เท่ากับ m สอง x สอง dot dot k x หนึ่งลบ x สองลบสอง k x สองลบ xg เท่ากับสอง m x สอง dot dot ก็จะได้เป็นสอง m x สอง dot dot ลบ k x หนึ่งบวกสาม k x สองเท่ากับสอง k x g sin โอเมก้า t เป็นสมการที่สอง ต่อไปจัดสมการการเคลื่อนที่ ในรูปเมทริกซ์จะได้เป็น m ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็สอง m นี้เป็น x หนึ่ง dot dot กับ x สอง dot dot บวก k ลบ k ลบ k แล้วก็สาม k เป็น x หนึ่งแล้วก็ x สองเท่ากับศูนย์กับสอง k xg sin โอเมก้า t ระบบที่ไม่มีตัวหน่วงนะครับ จะมีการจัดการกระจัดในส่วนของ xp การกระจัด xp ได้เป็น x หนึ่งเท่ากับ x หนึ่ง sin โอเมก้า t x สองเท่ากับ x สอง sin โอเมก้า t x หนึ่ง dot dot จะเท่ากับโอเมลบโอเมก้ากำลังสอง x หนึ่ง sin โอเมก้า t x สอง dot dot จะเท่ากับลบโอเมก้าสอง x สอง sin โอเมก้า t แทน <coughs> x หนึ่ง x สองแล้วก็ x หนึ่ง dot dot ลงในสมการที่หนึ่งจะได้เป็นลบ m โอเมก้ากำลังสอง x หนึ่ง sin โอเมก้า t บวก k x หนึ่ง sin โอเมก้า t ลบ k x สอง sin โอเมก้า t เท่ากับศูนย์นี่ได้เป็นลบ m โอเมก้ากำลังสองบวก k x หนึ่งลบ kx สองเท่ากับศูนย์ สาม ต่อไปแทนค่า x หนึ่ง x สอง แล้วก็ x สอง dot dot ในสมการที่สอง ได้เป็นลบสอง m โอเมก้ากำลังสอง x สอง sin โอเมก้า t ลบ k x หนึ่ง sin โอเมก้า t บวกสาม k x สอง sin โอเมก้า t เท่ากับสอง k x g sin โอเมก้า t ได้เป็นลบ k x หนึ่งบวกลบสอง m โอเมก้ากำลังสองบวกสามทั้งหมดคูณด้วย x สองเท่ากับสอง kx g เป็นสมการที่สี่ ต่อไปจัดสมการสาม สี่ในรูปเมทริกซ์ d x เท่ากับ f จะได้เป็นลบ m โอเมก้ากำลังสองบวก k ลบ k อันนี้เป็นลบ k แล้วก็ลบสอง m โอเมก้ากำลังสองบวกสาม k เป็นศูนย์กับสอง kxg เป็นสมการที่ห้า ต่อไปจากสมการที่ห้านำไปหาความถี่ คิดเป็นการสั่นแบบอิสระ จะเขียนได้เป็นลบ m โอเมก้ากำลังสองบวก k ลบ k อันนี้เป็นลบ k เป็นลบสอง m โอเมก้ากำลังสองบวกสาม k x หนึ่ง x สอง ศูนย์ ศูนย์ จะได้ว่าโอเมก้าจะกลายเป็น x หนึ่งแล้วก็ x สอง จะได้ det d เท่ากับลบ m โอเมก้ากำลังสองบวก k ลบสอง m โอเมก้ากำลังสองบวกสาม k ลบลบ k แล้วก็คูณด้วยลบ k จะเท่ากับสอง m กำลังสองโอเมก้าสี่ลบห้า k ส่วนสอง m โอเมก้ากำลังสองบวก k สองส่วนด้วย m สองจะได้เท่ากับสอง m กำลังสองโอเมก้ากำลังสองลบลบโอเมก้าหนึ่งกำลังสองโอเมก้าสองลบโอเมก้าสองกำลังสองเนื่องจากแอมพลิจูด x ไม่เท่ากับศูนย์ det d จึงเท่ากับศูนย์จะได้สอง m กำลังสองโอเมก้าสี่ลบห้า k ส่วนสอง m โอเมก้ากำลังสองบวก k สอง k กำลังสอง m กำลังสองเท่ากับศูนย์จะได้เป็นโอเมก้ากำลังสี่ลบห้า k ส่วนสอง m โอเมก้ากำลังสองบวก k สองส่วน m สองเท่ากับศูนย์โอเมก้าหนึ่งสองกำลังสองเท่ากับ จะได้โอเมก้าหนึ่งกำลังสองเท่ากับศูนย์จุดสองหนึ่งเก้าสอง k ส่วน m โอเมก้าสองกำลังสองจะเท่ากับสองจุดสองแปดศูนย์แปด k ส่วน m เท่ากับสิบจุดสี่ศูนย์โอเมก้าหนึ่งกำลังสองได้ความถี่ธรรมชาติ โอเมก้าหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หกแปดสอง รูท k ส่วน m โอเมก้าสองเท่ากับ หนึ่งจุดห้าหนึ่งศูนย์สอง รูท k ส่วน m อันนี้ได้ความถี่ธรรมชาติแล้วนะครับ ต่อไปหา แอมพลิจูด จะได้ x หนึ่งเท่ากับ อันนี้ก่อน อันนี้หาแอมพลิจูดที่สภาวะคงตัวนะครับ จากสมการที่ห้า อาศัยกฎคราเมอร์ x หนึ่งเท่ากับ ศูนย์ สอง เค เอ็กซ์ จี ลบ k ลบ สอง m โอเมก้ากำลังสอง บวกกับ สาม เค ส่วนด้วย det d จะได้เท่ากับ สอง เค กำลังสอง เอ็กซ์ จี ส่วนด้วย สอง m กำลังสอง โอเมก้ากำลังสองลบ โอเมก้าหนึ่งกำลังสอง ลบ โอเมก้าสองกำลังสอง กำหนดให้ R R หนึ่งเท่ากับโอเมก้าส่วนโอเมก้าหนึ่ง แทน โอเมก้าสองกำลังสองเท่ากับ สิบจุดสี่ศูนย์โอเมก้าหนึ่งกำลังสอง แล้วก็แทน โอเมก้าหนึ่งกำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้าสอง เค ส่วน m จะได้ x หนึ่งเท่ากับ เค สอง x ส่วนด้วย m กำลังสองโอเมก้าหนึ่งกำลังสี่ r หนึ่งกำลังสองลบหนึ่ง r หนึ่งกำลังสองลบสิบจุดสี่ศูนย์ จะได้เป็น k กำลังสอง xg ส่วนด้วย m กำลังสองแทนค่า ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้าสอง k ส่วน m กำลังสอง r หนึ่งกำลังสองลบหนึ่ง r หนึ่งกำลังสองลบสิบจุดสี่ศูนย์ นี้จะได้เป็น x หนึ่งส่วนด้วย xg เป็น ยี่สิบจุดแปดหนึ่งสองสอง ส่วนด้วย r หนึ่งกำลังสองลบหนึ่ง แล้วก็ r หนึ่งกำลังสองลบสิบจุดสี่ศูนย์ จะได้ x สอง เท่ากับ ลบ m โอเมก้ากำลังสองบวก k ศูนย์ลบ k สอง k x g ส่วนด้วย d เท่ากับ สอง k x g ลบ m โอเมก้ากำลังสองบวก k ส่วนด้วย สอง m กำลังสองโอเมก้ากำลังสองลบโอเมก้าหนึ่งกำลังสองโอเมก้ากำลังสองโอเมก้าสองกำลังสอง จะได้ k x g ลบ m โอเมก้ากำลังสองส่วนด้วยโอเมก้าหนึ่งกำลังสองบวก k ส่วนด้วยโอเมก้าหนึ่งกำลังสอง อันนี้เป็น m สองโอเมก้าหนึ่งกำลังสอง r หนึ่งกำลังสองลบหนึ่ง r หนึ่งกำลังสองลบสิบจุดสี่ศูนย์ ต่อไปจะได้ hg ลบ r หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งส่วน ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้าสอง แทนด้วย ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้าสอง r หนึ่งกำลังสองลบหนึ่ง r หนึ่งกำลังสองลบสิบจุดสี่ศูนย์ ไปเท่ากับ นี้เป็น x สองส่วนด้วย xg ยี่สิบจุดแปดหนึ่งสองสองลบสี่จุดห้าหกสองศูนย์ r หนึ่งกำลังสอง ล่างเป็น r หนึ่งกำลังสองลบหนึ่งแล้วก็ r หนึ่งกำลังสองลบสิบจุดสี่ศูนย์ จะได้ว่าเกิดการ สั่นพ้องที่ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง และ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ รูท สิบจุดสี่ศูนย์ เท่ากับ สามจุดสองสอง จะทำให้ โอเมก้าเท่ากับโอเมก้าหนึ่ง และ โอเมก้าเท่ากับโอเมก้าสอง แล้วก็ อันนี้คือข้อ ห้าจุดสิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างกราฟกัน กราฟ เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วน เอ็กซ์ จี แล้วก็กราฟ เอ็กซ์ สอง ส่วน เอ็กซ์ จี ใน MATLAB นะครับ แล้วก็สร้าง Simulink
มาต่อ MATLAB ข้อ ห้าจุดสิบ นะครับ อันนี้เป็นการหากราฟ amplitude นะครับ ก็ให้ r เป็น ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หก นะครับ x หนึ่ง เป็น ยี่สิบจุดแปดสาม หารด้วย r กำลังสองลบหนึ่ง แล้วก็คูณด้วย r กำลังสองลบสิบจุดสี่นะครับ x สอง เป็นลบสองจุดสองแปดสาม คูณกับ r กำลังสอง แล้วก็หารด้วย r กำลังสองลบหนึ่ง คูณกับ r กำลังสองลบสิบจุดสี่ แล้วก็ plot r กับ x หนึ่งนะครับ จะได้กราฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปทำที่สภาวะคงตัว ให้ t เป็น ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หก x หนึ่ง จะได้เป็นลบ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า คูณด้วย sin สิบ t นะครับ แล้วก็ x สอง เท่ากับ หนึ่งจุดหกเก้า คูณ สิบ กำลังลบสาม คูณกับ sin สิบ t plot t กับ x หนึ่ง นะครับ จะได้กราฟประมาณนี้ แล้วก็ทำ Simulink ต่อนะครับ ใส่ frequency sine wave x หนึ่ง เป็น สิบ นะครับ x สอง ก็เป็น สิบ ค่าเกณฑ์เป็นลบ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ของ x หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดหกเก้าหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสาม ของ x สอง อันนี้คือกราฟของ x หนึ่ง ครับ แล้วก็ไปเทียบ สองจุดสี่หก จะได้ ห้าจุดศูนย์เจ็ดสี่ กำลังลบหนึ่งครับ เท่ากัน ต่อไปไปดูของ x สอง สองจุดหกห้า ก็ได้เป็น หนึ่งจุดหกห้าหก กำลัง ลบสามนะครับ ก็เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือ Simulink ข้อ ห้าจุดสิบ นะครับ